ผู้ว่าเกาะกงชวนนักลงทุนไทยเข้าลงทุนในกัมพูชา ระบุหลายธุรกิจน่าสนใจ ด้านประธานหอการค้าเกาะกงชี้เกาะกงมีศักยภาพสูง ส่วนประธานหอการค้าตราดบอกกัมพูชาเปิดกว้างการลงทุน ขณะที่ปลัดอำเภอคลองใหญ่แนะชาวคลองใหญ่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ และสัมภาษณ์พิเศษสินชัยถนอมสินผู้ตรวจกรมพัฒนาชุมชน ต่อไปนี้พบกับธงชัยมีทัพทีมทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039 512 344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา โทร 039 542 355-6
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นประจำวันวันนี้กลับมาพบกันในวันศุกร์ที่ 29 เดือนมิถุนายนปี 2555 กับผมธงชัยมีทัพทิมครับ ข่าวแรกวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเกาะกงนะครับเชิญชวนนักลงทุนของไทยเข้าไปลงทุนในกัมพูชาเราไปติดตามรายละเอียดข่าวนี้และข่าวอื่นๆที่น่าสนใจกันครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดเกาะกงและประธานหอการค้าจังหวัดเกาะกงเชิญชวนนักลงทุนจากไทยนะครับเข้าไปลงทุนในจังหวัดเกาะกงไม่ว่าจะเป็นด้านอุตสาหกรรมหรือการท่องเที่ยวระบุนะครับค่าแรงในจังหวัดเกาะกงถูกกว่าครับ ภายหลังรัฐบาลกัมพูชาได้ส่งเสริมให้จังหวัดเกาะกงเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษและเปิดรับนักลงทุนจากต่างประเทศเดินทางมาลงทุนนั้นส่งผลให้ธุรกิจการค้าการลงทุนทั้งในตัวเมืองเกาะกงและในนิคมอุตสาหกรรมเกาะกงในอำเภอมณฑลเสมามีการลงทุนสูงมากขึ้นนายบุญเลิศผู้ว่าราชการจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชากล่าวว่าจังหวัดเกาะกงเปิดรับนักลงทุนจากทุกประเทศให้เดินทางมาลงทุนในจังหวัดเนื่องจากปัจจุบันการลงทุนของกัมพูชาด้านตะวันตกมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจสูงมีนักลงทุนจีนมาก่อสร้างเขื่อนไฟฟ้าพลังงานน้ำตั้งร้านค้าในตัวเมืองและมีการลงทุนจากเกาหลีใต้มาตั้งโรงงานผลิตอะไหล่รถยนต์ในนิคมอุตสาหกรรมเกาะกงและญี่ปุ่นมาทำสายไฟฟ้า หากนักลงทุนไทยจะลงทุนให้เข้ามาปรึกษาหรือศึกษาได้ที่จังหวัดเกาะกง ซึ่งจะได้รับการอำนวยความสะดวกอย่างดี
ท่านผู้ว่าคิดว่า
อ๋อมันไม่ใช่เดี๋ยวนี้มันต้องการมานานแล้ว ทีนี้ว่าเกาะกงเราเป็นเมืองที่เพิ่งเปิดเพราะฉะนั้นการด้านลงทุนเนี่ยอย่างน้อย เพราะเราเน้นในการท่องเที่ยวเป็นส่วนใหญ่ ฉะนั้นเราต้องมีแหล่งท่องเที่ยวแหล่งพัฒนาให้เยอะขึ้นอ๋อตัวนี้ให้นักลงทุนศึกษาเอาเอง ผมโดยผมแล้วโดยรวมแล้วไม่แนะนำว่าสมควรลงอะไรนี่ว่าให้มันตรงประเด็นคือนักลงทุนต้องศึกษาว่าตัวเองควร ลงในประเด็นไหนอ๋อตัวนี้เรา รับอยู่แล้วให้มาลงทุน ให้มาจริง ต้องการเขามาจริงทำจริง ตัวนี้เราเปิดโอกาสเราก็มี ญี่ปุ่น แล้วก็มีเมืองไทย ก็มีเกาหลี
เยอะไหมธุรกิจอะไรที่
มันก็ไม่เยอะครับมันก็มีการ ประกอบรถยนต์ ประกอบสายไฟแล้วก็งานตัดเย็บ
การท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างตอนนี้
อ๋อตอนนี้ดีขึ้นครับ
นายบุญตุลประธานหอการค้าจังหวัดเกาะกงกล่าวว่าทุกวันนี้เกาะกงเป็นจังหวัดที่ได้รับความสนใจจากนักลงทุนต่างประเทศสูงมาก มีนักลงทุนในเอเชียหลายประเทศเข้ามาเช่นจีนเกาหลีหรือญี่ปุ่น เพราะเกาะกงเป็นเมืองท่าเป็นเมืองที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์และยังมีค่าแรงถูกมีถนนหนทางที่เชื่อมไปยังกรุงพนมเปญ มีถนนหนทางที่เชื่อมไปยังพนมเปญ สีหนุวิลหรือไทยได้สะดวกทั้งทางบกและทางทะเล ขาดเพียงไฟฟ้าที่ยังต้องรอการก่อสร้างให้แล้วเสร็จอีกจำนวน 4 แห่ง ซึ่งนักลงทุนจากจีนได้เข้ามาลงทุนอยู่แล้ว และแล้วเสร็จใน 2-3 ปีข้างหน้านี้
การลงทุนอะไรบ้างครับที่
มีการลงทุนเยอะเพราะว่ามันมีเขื่อนไฟฟ้าอยู่ 13 เขื่อน และมีโรงงานตอนนี้ก็โรงงานประกอบรถยนต์โรงงานเย็บผ้า โรงงานทำสายไฟ มีเขื่อนทั้งหมด4แห่ง มันพร้อมเสร็จในปี 2515คนไทยคนต่างชาติเยอะครับตอนนี้คนจีนลงเยอะหน่อยส่วนมากก็จะเป็นเรื่องการโรงงาน
ทุนอะไรบ้างครับ มากที่
ประกอบการทำการค้าอะไรพวกนี้ส่งของมาขายตอนนี้เดี๋ยวหน่อยก็มีของปักกิ่งเขาทำปักกิ่งที่2ใช้พื้นที่ประมาณ 60,000 ตารางเมตร
นิคมอุตสาหกรรมเป็นไงบ้างตอนนี้
ครับนิคมอุตสาหกรรมก็ดีขึ้นแต่ตอนนี้รอจังหวะอย่างเดียวคือเรื่องไฟฟ้าเท่านั้นเอง
ส่วนนายสุมิตรเขียวขจีประธานหอการค้าจังหวัดตราดกล่าวว่าจังหวัดเกาะกงมีการพัฒนาด้านสาธารณูปโภคไว้ระดับหนึ่งแล้วการลงทุนในจังหวัดเกาะกงค่าแรงถูกใกล้กับประเทศไทยการลงทุนในจังหวัดเกาะกงจึงเหมาะสมทั้งด้านการท่องเที่ยวและธุรกิจอีกหลายชนิดรวมทั้งการคมนาคมขนส่งก็สะดวกอีกด้วย
ผมคิดว่าควรอย่างมากโดยเฉพาะคนที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยผมยกตัวอย่างทำไมต้องรอให้คนกรุงเทพรอคนอื่นมาลงทำไมคนตราดไม่ลงเองในเมื่อคนตราดคุยกับคนเกาะกงเนี่ยรู้เรื่องกว่าคนกรุงเทพด้วยซ้ำไปนี่เรื่องที่หนึ่งสายสัมพันธ์เดิมๆที่มีเรื่องที่สองก็คือพื้นที่ของเกาะกงเนี่ยผมกล้าพูดเลยคนคลองใหญ่ทั้งหมดแทบจะรู้หมดทุกตารางนิ้วว่าตรงไหนเป็นอย่างไรนะครับเรื่องที่สามก็คือว่าคนเกาะกงหัวหน้าสวนจะเป็นผู้ว่าราชการก็ดีจะเป็นท่านหัวหน้าท่านประธานหอบุญตุลก็ดีหรือว่าประธานการท่องเที่ยวบุญเบี้ยวก็ดีเนี่ย ทุกคนล้วนพูดไทยหมดเพราะฉะนั้นมีความเข้าใจภาษาไทยเป็นอย่างดีผมจึงมองว่าเราเนี่ยมาลงทุนเนี่ยได้เปรียบมากเมื่อเทียบกับที่อื่นแล้วก็ในเมื่อตอนนี้เขายังเว้นอะไรเยอะแยะหมดแล้วเขาเมืองที่กำลังเจริญเติบโตผมคิดว่า ไม่น่าจะพลาดเป็นอย่างยิ่งเลยโดยเฉพาะเรื่องของการเกษตรเขาก็มีพร้อมเรื่องอุตสาหกรรมก็เป็นอุตสาหกรรมขนาดย่อมที่ไม่ใช้เทคโนโลยีมากมายซึ่งเราก็ผ่านจุดนั้นมาก่อนผมคิดว่ามีประโยชน์มากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของยางพารานะครับจะเห็นไหมฮะว่าผลิตภัณฑ์ยางพาราเขาเยอะมากแต่ว่ายังแปรรูปยังทำอะไรไม่เป็นอย่างเนี้ยผมคิดว่าคนตราดน่าจะมาลงทุนเป็นอย่างยิ่งเลย
ปลัดอาวุโสอำเภอคลองใหญ่นะครับเชิญชวนพี่น้องชาวตำบลคลองใหญ่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2555 นี้ครับ ภายหลังนายไพวันชลาลัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ลาออกจากตำแหน่งก่อนครบวาระทำให้คณะกรรมการการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่จัดการรับสมัครเลือกตั้งขึ้นปรากฏว่ามีผู้สมัครรับเลือกตั้งจำนวน2คนคือ 1. นายไพวันชราลัยอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่และ 2. นายอาภากรเจริญผลอดีตรองนายกเทศบาลตำบลคลองใหญ่ ซึ่งจะมีการเลือกตั้งในวันเสาร์ที่ 28 กรกฎาคม 2555 ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นายบุญเลิศวรวงศ์ปลัดอาวุโสอำเภอคลองใหญ่กล่าวว่าทางอำเภอคลองใหญ่ขอแนะนำให้ชาวตำบลคลองใหญ่เดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มาและมาตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก่อนหากไม่มีชื่อสามารถเพิ่มชื่อได้
ให้ประชาชนมาใช้สิทธิ์
อ๋อตอนนี้เรากำลังจะดำเนินการนะฮะเพราะเนื่องจากว่า ไม่ได้อยู่ครบตามวงรอบนะฮะเป็นการลาออกก่อนครบกำหนดนะฮะซึ่งตอนนี้อำเภอได้เริ่มรณรงค์และเริ่มดำเนินการและแจ้งประชาสัมพันธ์นะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยอยู่ในเขตที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยได้รับทราบว่าจะมีการเลือกตั้ง นะครับแล้วในวันนี้ก็จะมีการประชุมคณะกรรมการกกต.นาท้องถิ่น ที่ อบต.คลองใหญ่ครับนะได้จัดเตรียมไว้หมดแล้วครับคิดว่าไม่น่ามีปัญหา นะครับ
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าไปติดตามการสัมภาษณ์พิเศษนายสินชัยถนอมสินผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาชุมชนครับ
เอ้ยเมาแล้วครับ ไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้ เราก็อ้อมมาตรงนี้ เอาใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บริการห้องพักหรูหราสะดวกสบาย ทั้งแบบเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ ห้องพักขนาดใหญ่สำหรับ 6 เตียง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย อิ่มเอมกับบรรยากาศยามเย็น โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บ้านแหลมหิน โทรศัพท์ 039 542 355-6
ช่วงนี้เราไปติดตามการสัมภาษณ์พิเศษนายสินชัยถนอมสินผู้ตรวจกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยครับ งานแสดงสินค้าโอท็อปสานสัมพันธ์2แผ่นดินตราดเกาะกงที่จัดขึ้นณสวนสาธารณะหน้าธนาคารแห่งชาติสาขาเกาะกงระหว่างวันที่ 27 มิถุนายนถึง 1 กรกฎาคม 2555 ที่กรมพัฒนาชุมชนเป็นหนึ่งในแม่งานจัดขึ้นนั้นนายสินชัยถนอมสินผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาชุมชนได้สะท้อนมุมมองในเรื่องนี้ดังนี้
การจัดงาน OTOP เนี่ยสิ่งสำคัญเลยนะครับเรามุ่งหวังที่จะใช้กลยุทธ์อยู่ 3 ตัวนะครับ 1 คือเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่สากล แล้วก็ 2 คือเรื่องของการใช้ โอท็อปเนี่ยหรือภูมิปัญญาเนี่ยเป็นเครื่องมือในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ อันที่ 3 เราถึงจะเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ กรมการพัฒนาชุมชนนะครับเป็นหน่วยงานของกระทรวงมหาดไทยที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลเนี่ยให้มาทำเรื่อง สินค้าหนึ่งตำบลผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะตัวสุดท้ายของการทำงานก็คือการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ ขณะนี้เรามีรูปแบบที่จะสร้าง การจำหน่าย OTOP เนี่ยมีอยู่หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น OTOP City จัดที่ Impact เมืองทองธานีหรือ OTOP Mid Year เราก็จัดที่ Impact เมืองทองธานีอันนั้นเป็นงานระดับประเทศ งานในระดับภูมิภาคเนี่ยเราการจัด OTOP ภูมิภาคนะครับซึ่งเราเป็น OTOP ติดแอร์เนี่ยอยู่ประมาณ 5 จุดในทั่วภูมิภาค อันที่ 3 คือ OTOP สานสัมพันธ์ 2 แผ่นดินนะครับอันนี้เป็นโครงการที่ กรมการพัฒนาชุมชนได้เริ่มดำเนินการในปี 2555 สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องการสร้างช่องทางการจำหน่ายครับแล้วก็เปิดโอกาสให้พี่น้องเนี่ยได้เข้านำสินค้าของตัวเองที่มีอยู่ที่เป็นภูมิปัญญาเนี่ยไปเผยแพร่ให้กับ ประชาชนในภูมิภาคในส่วนที่ 2 ของ OTOP สานสัมพันธ์สองแผ่นดินคือการต้องสร้างความเชื่อมโยงครับต้องการสร้างความสัมพันธ์ของคนทั้งสองประเทศเนี่ยให้มีความจงรักภักดี ที่ต่อกันนะครับมีความสามัคคีปรองดองกัน อันที่ 3 ก็คือการที่เราเตรียมเปิดรับ AEC คือ อาเซียน Economic Community นะครับคือประชาคมอาเซียนซึ่งจะเริ่มดำเนินการในปี 2015 เนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมของ ผู้ประกอบการของโอท็อปของเราซึ่งจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนการจัดงานในวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองจังหวัดนะครับทั้งสองประเทศนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคสื่อมวลชนนะครับที่ได้ช่วยสนับสนุนการจัดงานครั้งนี้ได้ประสบผลสำเร็จครับจากมุมมองจากการสอบถามผู้ที่เข้าร่วมงานแล้วเนี่ยคิดว่างานนี้จะประสบผลสำเร็จนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดคงจะมีการสรุปนะครับบทเรียนหรือเป็นองค์ความรู้ในการทำงานนะครับแล้วก็จะเป็นรูปแบบเป็นต้นแบบให้กับจังหวัดต่างๆนี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เราคงจะได้รับครับ
ช่องทางนี้สามารถที่จะทำรายได้ให้กับสินค้าชุมชนของจังหวัดตราดมากน้อยแค่ไหนครับ
ช่องทางนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับอย่างที่ผมนำเรียนแต่แรกว่าการจัดจำหน่ายสินค้าโอท็อปเนี่ยเราทำอยู่หลายช่องทางนะครับช่องทางสานสัมพันธ์2แผ่นดินเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นช่องทางที่ดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้อาจจะเป็นการประชาสัมพันธ์สินค้าก่อนนะครับให้ คนของจังหวัดเกาะกงได้รับทราบว่าสินค้าโอท็อปซึ่งเป็นสินค้าภูมิปัญญามันมีความสำคัญอย่างไรแล้วก็จังหวัดตราดของเราเนี่ยได้ผลิตอะไรขึ้นมาบ้างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมสูงสุดไม่ว่าจะเป็นยาเหลืองอะไรต่างๆของเราที่มีชื่ออยู่ผมคิดว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างรายได้ครับแล้วก็จะเป็นรายได้ที่ดีต่อไปในการวัดเนี่ยผมคิดว่ามันจะต้องดูคือการที่เราจะวัดคุณภาพระดับดาวเนี่ยเราทำอยู่2ส่วนนะครับหนึ่งคือคุณภาพสินค้าถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยเราก็บอกว่าถ้าเป็นอาหารเครื่องดื่มจะต้องมีอย.หรือถ้าเป็นพวกบรรจุ ผลิตภัณฑ์ต่างๆต้องมีมผช.สิ่งเหล่านี้เป็นมาตรฐานที่เรากำหนดเป็นเชิงวิชาการนะครับส่วนที่2ที่เราวัดระดับดาวก็คือเราวัดพวกบรรจุภัณฑ์แพคเกจจิ้งของเราเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเราก็ยังมองว่าเขาก็คงจะต้องพยายามต่อสู้ต่อไปนะครับเพื่อเข้ามามีส่วนร่วมกันวันนี้เราก็คงจะเป็นคล้ายๆรูปแบบต้นแบบให้ศึกษาร่วมกันอย่างที่บอกนะครับว่าโอท็อปสานสัมพันธ์ของแผ่นดินก็คือการสร้างความรักความผูกพันความสมัครสมานสามัคคีของเพื่อนบ้านได้เลยนะครับจังหวัดตราดสามารถเป็นศูนย์ศึกษาผมคิดว่า ทุกจังหวัดนะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเนี่ยสามารถเป็นศูนย์ศึกษาให้กับ ทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็น ของต่างประเทศที่จะเข้ามาศึกษาเราหรือคนในชุมชนที่จะมาศึกษาเราเรามีรูปแบบครับรูปแบบการพัฒนาอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับว่าเรายึดหลักปรัชญาอยู่3ตัวก็คือเริ่มตั้งแต่ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เรามีอยู่เนี่ยรังสรรค์ออกมายังไงให้เป็นผลิตภัณฑ์ให้ได้อันที่2ก็คืออย่างที่ผมนำเรียนว่าเราจะใช้ภูมิปัญญาเหล่านี้เป็นเครื่องมือนะครับในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของเราก็คือให้คงอยู่ให้สิ่งที่ดีๆที่ซ่อนเร้นอยู่เนี่ยออกมาโชว์แล้วก็รักษาสืบไปนะครับอันที่3ก็อย่างที่ว่าแหละครับก็คือการเอามาสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นี่ก็คือเป็นเป้าหมายต่อไปครับ
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าไปติดตามข่าวในรอบ 24 ชั่วโมงและการพยากรณ์อากาศครับ
เปิดบริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา เก็บบันทึกความน่ารักของลูกน้อยทุกช่วงวัย ที่คิดกลับกลับวัยซน เราเน้นความเป็นธรรมชาติของเด็กด้วยบรรยากาศห้องแอร์เย็นสบาย และเป็นกันเอง ให้คุณได้ภาพสดสวยของลูกน้อย อย่างมืออาชีพ พิเศษสำหรับโปรโมชั่นฉลองเปิดร้านใหม่ ถ่ายฟรี พร้อมรับรูปขนาดจัมโบ้ 5x7 นิ้ว ฟรีทันที 1 ใบ โทรจองคิววันนี้ที่ 039 521 277
ช่วงนี้เราไปติดตามข่าวในรอบ 24 ชั่วโมงครับผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนะครับเป็นประธานมอบหนังสือสำคัญและประดับเครื่องหมายอินทนูให้กับกำนันและผู้ใหญ่บ้านที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่จากกระทรวงมหาดไทยครับ นางสาวเบญจวรรณ อามเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานมอบหนังสือสำคัญและประดับเครื่องหมายอินทนูให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านและสารวัตรกำนันที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่จากกระทรวงมหาดไทยผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวกับผู้นำชุมชนที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ว่าผู้ใหญ่บ้านปฏิบัติงานตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่พุทธศักราช 2551 โดยกำนันให้ปฏิบัติงานในฐานะนายตำบลและผู้ใหญ่บ้านปฏิบัติงานในฐานะหัวหน้าราษฎรดังนั้นผู้นำชุมชนจึงต้องร่วมกันปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนโดยเฉพาะการบำบัดทุกข์บำรุงสุขและการรักษาความสงบเรียบร้อยความมั่นคงในชุมชนของตนเองทั้งนี้ในส่วนของผู้นำชุมชนที่ปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐในการปราบปรามปัญหายาเสพติดและอาชญากรรมทางจังหวัดมีนโยบายในการมอบประกาศนียบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับผู้นำชุมชนเป็นประจำอยู่แล้วจึงขอให้ผู้นำชุมชนปฏิบัติงานให้เต็มความสามารถสมดังที่ประชาชนให้ความไว้วางใจเลือกตั้งมา อย่างไรก็ตามทางจังหวัดได้ขอให้กำนันและผู้ใหญ่บ้านร่วมกันสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนพร้อมทั้งดำเนินการตามวาระแห่งชาติที่สำคัญโดยเฉพาะในเรื่องการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในชุมชนของตนเอง สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดตราดนะครับจัดแข่งขันตอบปัญหาประชาธิปไตยระดับจังหวัดโรงเรียนตราดตระการคุณนะครับชนะเลิศและได้เป็นตัวแทนของจังหวัดตราดไปทำการแข่งขันในระดับเขตต่อไปครับ นายนพดลศรีสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดกิจกรรมแข่งขันตอบปัญหาประชาธิปไตยระดับจังหวัดซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดตราดร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตราดและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราดร่วมกันจัดขึ้นที่ห้องโสตทัศนศึกษาโรงเรียนตราดตระการคุณนายชาววิสุทธนากรประชาสัมพันธ์จังหวัดตราดกล่าวว่ากิจกรรมแข่งขันตอบปัญหาประชาธิปไตยระดับจังหวัดเป็นการดำเนินการตามนโยบายกรมประชาสัมพันธ์ตามโครงการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตยโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนในวัยเรียนวัยศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยและมีส่วนร่วมในทางการเมืองทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่นสำหรับการแข่งขันครั้งนี้มีนักเรียนมัธยมศึกษาในจังหวัดให้ความสนใจส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันจำนวน 9 โรงเรียน โรงเรียนละ 3 คนในภาคเช้าจะเป็นการแข่งขันตอบปัญหาประชาธิปไตยส่วนภาคบ่ายจะแข่งขันหาเสียงเลือกตั้งซึ่งผู้ชนะการแข่งขันในระดับที่ 1-3 จะได้รับรางวัลทุนการศึกษาและใบประกาศนียบัตรและทีมที่ชนะการแข่งขันเป็นตัวแทนจังหวัดผลปรากฏว่าโรงเรียนตราดตระการคุณสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศโดยได้คะแนน 83.3 ส่วนทีมรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่โรงเรียนเขาสมิงวิทยาคมได้คะแนนรวม 77.7 และทีมรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ทีมโรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์ได้คะแนนรวม 69 คะแนนทั้งนี้ทีมโรงเรียนตราดตระการคุณจะได้เป็นตัวแทนของจังหวัดตราดเข้าแข่งขันในระดับเขตณสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 จันทบุรีในวันที่ 7 กรกฎาคม 2555 ต่อไป สำนักงานประกันสังคมจังหวัดตราดนะครับจัดประชุมชี้แจงกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้กับสถานประกอบการในพื้นที่ของจังหวัดตราดครับ นายนพดลศรีสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเวทีประชุมชี้แจงให้ความรู้งานประกันสังคมให้กับนายจ้างผู้ประกันตนในพื้นที่จังหวัดตราดประจำปีงบประมาณ 2555 ซึ่งสำนักงานประกันสังคมจังหวัดตราดจัดขึ้นโดยมีผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดตราดส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลและผู้ประกันตนกว่า 150 คนเข้าร่วมโครงการ นางสาวเสมอเพชรอารีพลรักษาการประกันสังคมจังหวัดตราดกล่าวว่าการจัดเวทีครั้งนี้เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายและแนวทางปฏิบัติของงานประกันสังคมรวมทั้งเป็นการสร้างเครือข่ายด้านการประชาสัมพันธ์ด้านการประกันสังคมอีกด้วยทั้งนี้จังหวัดตราดปัจจุบันมีสถานประกอบการในความรับผิดชอบของสำนักงานประกันสังคมจำนวน 1,242 แห่งมีผู้ประกันตนทั้งสิ้น 12,707 รายในปี 2555 ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2555 ถึงวันที่ 30 พฤษภาคม 2555 มีลูกจ้างขอรับเงินทดแทนจากกองทุนเงินทดแทนจำนวน 27 รายผู้ประกันตนขอรับผลประโยชน์จากกองทุนประกันสังคมจำนวน 4,670 รายและมีผู้ประกันตนตามมาตรา 40 รับผลประโยชน์ทดแทนจำนวน 201 รายรวมจ่ายเงินทดแทนทั้งสิ้น 18,350,000 บาทเศษดังนั้นการจัดโครงการนี้จึงเป็นการพัฒนาระบบเครือข่ายของงานประกันสังคมได้อย่างแท้จริง และช่วงนี้เราไปติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ 29 มิถุนายน 2555 ครับ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรผลกระทบของลักษณะอากาศต่อการเกษตรในช่วงนี้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งเกษตรกรควรระวังและป้องกันความเสียหายที่เกิดกับพืชผลทางการเกษตรผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำหลังจากที่มีฝนตกหนักเกษตรกรควรเปิดเครื่องตีน้ำเพื่อเพิ่มออกซิเจนและป้องกันไม่ให้อุณหภูมิของน้ำเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วซึ่งจะทำให้สัตว์น้ำอ่อนแอและเป็นโรคได้ง่ายในช่วงวันที่ 29 มิถุนายนถึง 3 กรกฎาคมนี้บริเวณอ่าวไทยตอนบนทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรชาวเรือและชาวประมงควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาและพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night
ท้ายข่าววันนี้นะครับเราไปชมภาพการลงทุนในกัมพูชาโดยเฉพาะที่จังหวัดเกาะกงขณะนี้มีนักลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาลงทุนเพิ่มมากขึ้นวันนี้ขอบคุณไปยังแสงสยามเคเบิลทีวีท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดของข่าวได้ที่ Facebook ตราดทีวีวันนี้ผมธงชัยมีทัพทีมพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ